ประกอบร่างสร้างตนเป็นคนได้ ด้วยหัวใจเสียสละเฝ้าถนอม ต้องกลืนกล้ำลำบากแท้แต่ก็ยอม เก้าเดือนพร้อมแม่ลูกจิตผูกพัน เวลาผ่านท่านแก่เฒ่าเราเติบใหญ่ ความห่วงใยคือแก่นแท้ไม่แปรผัน ความรักแม่แน่ที่สุดดุจนิรันดร์ เอกอนันต์กว่ารักใดในโลกา เป็นคนดีมีศีลธรรมคำแม่สอน ปลดทุกข์ร้อนไม่มีขาดปรารถนา เป็นคนเก่งไม่เบ่งกลางสร้างเมตตา มีปัญญานำชีวิตคิดสิ่งดี ทดแทนท่านวันที่มีท่านอยู่ แม่รับรู้ลูกห่วงใยไม่หายหนี แม่เริงรื่นชื่นอุราทุกนาที มีลูกดีแม่สุขใจหาใดปาน สวัสดีวันแม่ทุกๆท่านนะคะ ขอส่งถึงคุณแม่บนฟ้าด้วยนะคะ